นักเรียนวันนี้เรามาเรียนกันในหน่วยการรู้ที่ 2 เรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะคราวที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบ หลังเรียนใช่ไหมคะของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ไปแล้วมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะสำหรับคนที่ได้รับใบงานไปนะคะก็ให้ทำในใบงานส่วนนักเรียนที่ยังไม่ได้มารับใบงานก็ให้นักเรียนทำลงในสมุดลอกโจทย์และเลือกคำตอบที่ถูกเท่านั้นนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 คุณครูจะมาทบทวนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวน ที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะแบบไม่มีการทด ไปดูกันเลยนะคะ คุณครูจะมีโจทย์ทั้งหมด4ข้อนะคะดูโจทย์ข้อที่1นะคะข้อที่1 53บวก26มาดูก่อนนะคะทบทวนเรื่อง หน่วยนะคะ5อยู่ในหลัก หน่วย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นะคะ5อยู่ในหลัก10 3อยู่ในหลัก หน่วยนะคะส่วน26 2อยู่ในหลัก อะไรคะหลัก10 6อยู่ในหลักหน่วยเวลาเราตั้งแสดงวิธีทำในแนวตั้งนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะยึดหลักหน่วยก่อนนะให้ตั้งหลักหน่วยให้ตรงกันหลักหน่วยกับหลักหน่วยของจำนวนทั้งสองจำนวนนะ และหลัก10กับหลัก10ตั้งให้ตรงกันคำตอบก็เหมือนกันนะคะก็ต้อง ใส่คำตอบให้ตรงหลัก เอามาดูนะคะจำนวนแรก เวลาที่เราจะบวกเราจะบวกที่หลัก10หรือที่หลักหน่วยก่อน ด้านหน้าสุดหรือหลังสุดก่อนคะ เราจะบวกที่ หลังสุดก่อนใช่ไหมคะนี่ก็คือหลักหน่วยใช่ไหม เราจะเอาหลักหน่วยของ จำนวนบวกกับหลักหน่วยของจำนวนที่2ก็คือ3บวก6ก็จะมีค่าเท่ากับ9ต่อมาก็จะมาที่หลักอะไรคะหลัก10นะคะ5บวก2เท่ากับ7เพราะฉะนั้นคำตอบตอบว่า79เอามาดูข้อที่2นะคะอันนี้มี3หลัก คือ135บวก14วิธีการตั้ง ดูดีๆนะคะ1อยู่ในหลักอะไรคะหลักร้อย3อยู่ในหลัก10 5อยู่ในหลักหน่วย จำนวนที่2 14 1อยู่ในหลักอะไรคะ หลัก10 4อยู่ในหลักหน่วยเวลาตั้งนะคะหลักหน่วยกับหลักหน่วยให้ตรงกัน หลัก10กับหลัก10ให้ตรงกันหลักร้อยไม่มีตรงนี้ด้านล่าง ก็แยกออกมานะคะ วิธีการบวกก็เหมือนเดิมเราจะเริ่มที่ตัวหลังสุดก็คือหลักหน่วย ตรงนี้นะคะ5บวก4ได้เท่ากับ9ต่อมาเป็นหลัก10 3บวก1ได้เท่ากับ4และหลักร้อย1บวกตรงนี้เสียบเสมือนเป็น0นะคะ1บวก0ได้ อะไรคะ ได้1เพราะฉะนั้นคำตอบคือ149ค่ะ ข้อที่3 254บวก120เหมือนเดิมนะคะเริ่มจากหลักหน่วยคือหลังสุดนะ ตั้งเลขให้ตรงกัน2อยู่ในหลักร้อย5อยู่ในหลัก10 4อยู่ในหลักหน่วย120 1อยู่ในหลักร้อย2อยู่ในหลัก10และ0อยู่ในหลักหน่วย เวลาเราเริ่มการบวกก็เริ่มที่ หลักหน่วยนะคะหลังสุด4บวก0ได้เป็น4ต่อมาเป็นหลัก10คำตอบสังเกตนะคะคำตอบก็ต้องตรงหลักนะหลักหน่วยตรงหลักหน่วย ต่อมาหลัก10 5บวก2ได้7ก็ต้องตรงกับหลัก10นะคะ ต่อมาหลักร้อยค่ะ2บวก1เป็น3เห็นไหมคะทุกหลักจะต้องตรงกันเพราะฉะนั้นข้อ3จะตอบ374ข้อ4ค่ะ307บวก452เห็นไหมคะหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลัก10ตรงกับหลัก10และหลักร้อยตรงกับหลักร้อยคำตอบก็เช่นกันเริ่มจาก บวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะหลังสุด7บวก2เป็น9ต่อมาที่หลัก10ค่ะ0บวก5เป็น5และหลักร้อย3บวก4เป็น7ตอบ759ทีนี้ พอเข้าใจหลักการกันแล้วเนอะเพราะเรา ฝึกทำกันมาแล้วตั้งแต่ป.2 ก็มาลองทำแบบฝึกหัดจะมีทั้งหมด ในแนวตั้งนะคะ6ข้อ ทำได้ไหมไม่ยากเนาะเอามาดู ข้อ7ถึงข้อ16จะเป็นแนวนอนแนวนอนก็เหมือนกัน 226 บวก 53 เวลาบวกเราก็เริ่มที่หลังสุดก่อนนะคะ ตัวนี้ 226 หลังสุดหลักหน่วยก็คือเลข 6 53 หลังสุดหลักหน่วยก็คือเลข 3 เอา 6 บวก 3 ได้เป็น 9 เพราะว่าเราบวกที่เลขหลังสุดนะคำตอบก็ต้องด้านหลังต่อมาเป็นหลัก 10 ค่ะ 2 อยู่ในหลัก 10 บวก 5 ในหลัก 10 รวมเป็น 70 ค่ะ ต่อมาเป็นหลักร้อย 2 อยู่ในหลักร้อยจำนวนที่ 2 ไม่มีหลักร้อยก็ 2 บวกเปรียบเสมือนเป็น 0 นะ 2 บวก 0 เป็น 2 ตอบ 279 ดูดีๆนะคะ คุณครูเพิ่มขึ้นมาก็คือแบบฝึกหัดที่ 2.2 อันนี้เป็นการทบทวน อันนี้จะเป็นการบวกแบบมีทดละครูใบ้ให้ แล้วเราจะมีวิธีการทำอย่างไร อย่าลืมเทคนิคนะคะ ต้องเริ่มจากตั้งหลักเลขให้ตรงกัน เริ่มบวกจากอะไรคะ ด้านหลังสุดหลักหน่วยก่อนนะคะ แต่ถ้ามีทดจะทำอย่างไร ลองทำดูนะคะ แล้วคุณครูจะมาเฉลยให้ในวันเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย